สบายดี มื้อนี้ผู้ข้าสิมารีวิวบ่อนอยู่บ่อนนอนเนาะ นี่คือบ่อนนอน บ่อนนอนของผู้ข้าแหละ แนวต้านลมพี่น้อง มีรถจักรอยู่สองคัน แล้วมาต้านลม อยู่กับดินกินกับหญ้าพี่น้อง
นี่บ่ อยู่ A3 นี่บ่
ไผปล่อยสารพิษ ปล่อยสารพิษใส่กันอีหลีบ่ ผู้อยู่ในซุ้มก็ปล่อยสารพิษ อันนี้เอาผ้าตังเคิ่งหนึ่งมากันลม ผู้ข้าก็สินอนในกลางได้พี่น้อง เอาขึ้นประมาณเพียงแอวแหละ แล้วกะนอนปิ้นหัวบังลมซื่อๆ พี่น้อง แล้วกะพากันนอน นอนตากหมอก ถ้าสิขังหมอกกะ ถ้าสิเอาผ้าตังคั่นหมอกมันกะสิอันนั้นเนาะ มันกะบ่มีแนวบังลม กะเลยเฮ็ดแนวนั้นเอา นอนอยู่กองฮ่มไม้แหละ ถึงสิหนาวกะอดเอา ซ่ำได้เมือเพิ่นว่า ไคติมีหม้อไฟพี่น้อง มีหม้อไฟรถนี่ หม้อไฟรถคันนั้น เอามาไต้เป็นไฟเยือง กินข้าวกินน้ำ อยู่กับดินกินกับหญ้า นั่นแหละบ่อนนอนพี่น้อง เหลียวไปก็เห็น นอนแล้ว เอาผ้ากางมัดใส่รถบังลม แล้วก็พากันนอน นอนหนาวนี่พี่น้อง มีแต่ใช้ก็ใช้หม้อไฟรถเนาะ บ่มีไฟ เฮามาอยู่นี่กะอยู่ในโคกหั้นแหละ คือมาเฮ็ดงาน คือลงท่อเนาะ แต่แสงดาวมาเฮ็ดกะบ่ฮู้ราคาดอก เพราะว่าเพิ่นแนวใด สิว่าแนวใด เพิ่นชวนมาเนาะ มันเป็นงานแบบว่าเฮาบ่ได้กำหนด เป็นงานน้อยก็เฮ็ดน้อย งานหลายก็เฮ็ดหลาย เฮ็ดไปเรื่อยๆ คืออย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้อง การหาอยู่หากินกะ บางมื้อก็ไปใส่กับหนู บางมื้อกะไปแหย่ไข่มดแดง คือผู้ข้าลงคลิปไปหั้นแหล้ว พี่น้องอาจสิเห็นเนาะ คลิปนี้ก็มารีวิวคร่าวๆ ให้เบิ่งซื่อๆ ว่า การอยู่การกินแบบการเฮ็ดงานของพวกเฮาเนาะ การอยู่การกินแบบใด แล้วกะการพักผ่อนหย่อนกายแบบใด แสงดาวก็สิได้รีวิวให้เบิ่งนั่นแหละ การเฮ็ดงาน เฮ็ดงานก็บ่ได้รีวิวเทื่อพี่น้อง เพราะว่าตื่นเช้ามาแสงดาวก็ไปเฮ็ดงานเลย บ่มีโอกาสสิได้ถ่ายคลิป ก็เลยบ่ได้เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดแนวใดเนาะ กะตื่นเช้ามาก็มีแต่ไป ค่ำมาแล้วกะมีแต่มา มากะ และหมู่คู่พี่น้องเพิ่นกะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กะหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ด้วยความยุ่งยากสับสนนี่แหละ เฮาก็เลยบ่มีเวลา คือโทรศัพท์ผู้ข้ามันก็เป็นอีก จั่งใด มันบ่ค่อยอันนั้น ความจำมันอยากเต็มเลยพี่น้อง ก็เลยได้แค่เป็นบางคลิปเนาะ อ้าว คลิปนี้ก็แสงดาวก็สิจบเท่านี้แหล้วเนาะ มันหนาวพี่น้อง เสียงลมมา พี่น้องคือสิได้ยิน หนาวแฮง แสงดาวก็สิไปเข้าบ่อนนอนก่อน ลมหนาว ทางแสงดาวนี่ลมหนาวเลยพี่น้อง ทางพี่น้องลมหนาวอยู่บ่น้อ จั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อ แสงดาวก็มาพักอยู่นี่ก็เป็นจำนวน คืนนี้เป็นคืนที่ 2 เนาะ แต่ก่อนก็พู้นแหละ ผู้ไปอยู่พู้นแหละ แคมป์วัดพู้น บ่อนผู้ข้าถ่ายคลิปให้เบิ่งหั้นแหละ ไปอยู่พู้น อยู่